ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาเยี่ยมเยียนนะครับ ท่านผู้แทนผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่านหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน ท่านนายอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านนักท่องเที่ยว พี่น้องประชาชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กับผมนายชลธี ยังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ในนามประธานกรรมการอำนวยการจัดงาน ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานพิธีเปิดงานในวันนี้ครับ
ฝนตกด้วยนะคะ ที่ว่างเยอะเลย VIP
จังหวัดอุบลราชธานีได้ร่วมกับส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชนทุกภาคส่วนนะครับ ได้กำหนดจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี 2566 ภายใต้ชื่องาน 122 ปี ทวยราษฎร์ใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ระหว่างวันที่ 30 กรกฎาคม ถึง 3 สิงหาคม 2566 ณ บริเวณทุ่งศรีเมือง ลานขวัญเมือง และถนนเลียบแม่น้ำมูล จังหวัดอุบลราชธานีได้เข้ารับเทียนพรรษาพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2566 ณ ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง เพื่อนำมาเป็นเทียนชัยมิ่งมงคลในงานประเพณีแห่เทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี และนำไปถวายที่วัดอุทุมปัตนาราม วรวิหารพระอารามหลวงต่อไป พิธีอัญเชิญเทียนพระราชทาน พิธีอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทานผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานเป็นเทียนชัยมิ่งมงคล นำขบวนแห่เทียนพรรษาประกอบด้วย 1 เทียนพรรษาพระราชทาน และผ้าอาบน้ำฝนพระราชทาน 2 ขบวนเฉลิมพระเกียรติของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี 3 ขบวนเทียนโบราณจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี 4 ต้นเทียนพรรษาจำนวน 52 ต้น ได้แก่ประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ 5 ต้น ขนาดกลาง 9 ต้น ขนาดเล็ก 6 ต้น
น่าจะเที่ยงค่ะ
ต้นเทียนประเภทติดดินขนาดใหญ่ 4 ต้น
แล้วเขารำ ใช่มีนางรำด้วยอ่ะแล้วกว่าจะเดินได้
ขนาดกลาง 5 ต้น ขนาดเล็ก 7 ต้น ต้นเทียนโบราณขนาดใหญ่ 7 ต้น ขนาดเล็ก 9 ต้น
ใช่ใช่
ขบวนรำจากอำเภอสถาบันการศึกษาโรงเรียน
ใช่ค่ะ อยู่ศรีสะเกษกันทรลักษ์ค่ะ
จำนวน 34 ขบวน ขบวนร่วมจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ พ่ออยู่ไหนคะ
จังหวัดอำนาจเจริญ
โอ้มาไกลเลย
สายการบินไทยแอร์เอเชีย
มาเฉพาะงานนี้เลยเหรอคะ
ศิลปินแห่งชาติ
อืม หนูอยู่ศรีสะเกษเนี่ย 10 ปีเพิ่งได้มา
สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี
เพราะว่าไปเรียน
และมิสอุบลราชธานีเฟสติวัล
แล้วเพิ่งกลับมาอยู่บ้าน แต่เรียนที่นี่แหละค่ะเรียนที่ราชภัฏ
อินเตอร์เนชั่นแนล ขบวนดังกล่าวจะเคลื่อนไปตามเส้นทางที่กำหนดโดยมีจุดแสดงจำนวน
อยู่ ค่ะ
4 จุด
อ๋อ
ได้แก่หน้าลานขวัญเมืองโรงแรมยูโฮเทล
มาตั้งแต่วันไหนคะ
ธนาคารไทยพาณิชย์
อ๋อแล้วก็มาพักที่นี่
และปั๊มน้ำมันเอสโซ
มาสองคนกับแม่
การจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี
โอ้ สุดยอดมาก <laughs> เคยมาดูไหมคะไม่เคย แต่อยากมาดูใช่ไหมคะ
2566 ครั้งนี้ ทุกภาคส่วนได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานและ
10 ปีได้แล้ว
อืมพ่อสุดยอดมาก <laughs>
รักษาวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามเพื่อให้นักท่องเที่ยว
ไม่มีลูกหลานมาด้วยเหรอคะ
และประชาชน
หลานอยู่ที
ได้มีความประทับใจได้เห็นความงดงามของต้นเทียนพรรษาขบวนรำ
่ เขาทำงานอยู่ ที่ ลู กผมทำงานอยู่ที่วิริยะ
ขบวนแห่ที่เป็นศิลปะวัฒนธรรม
ลง
อืม
และอัตลักษณ์ของเมืองอุบลราชธานี
ทางเส้นสามอย่าง
อ๋อแต่อยู่อุบล
บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวเปิดงานและประกอบพิธีอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทานและภาพอาบน้ำฝนพระราชทานเป็นเทียนชัยมิ่งมงคลนำขบวนแห่เทียนพรรษาประจำปี
อ๋อก็เลยได้มาอ๋อ ค่ะอ๋อ
2566 ตามลำดับต่อไปขอขอบคุณครับ
ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี โดยท่านอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กรุณากล่าวเปิด